กูชอบเดิน
อืม
ไกลแค่ไหนกูก็เดิน
เดิน อืม
ไม่ชอบเครื่องทุ่นแรง
ไม่ชอบเครื่องทุ่นแรง
ใช่ ถ้าจะหอกกูก็หอกเองได้ถ้ากูหอก
อืม เออ
ไม่พึ่งอย่างอื่น
ไม่ขึ้นอื่นไม่เอาอ่ะเครื่องบงเครื่องบินไม่เอาอ่ะแต่เขาให้ขึ้นเป็นสิริมงคล
อ่าไม่เอา ด้วยความที่ว่าเขาอยู่กับเรา
อืม อ่าฮะ
เออกูด้วยนี่นะ
อ่า
ด้วยความเชื่อด้วยความเมตตาต้องไป
อ่าฮะ ต้องไป โอ้นะฮะก็เจิมเครื่องบินมา
อ่า
หลายลำแล้ว
อ่า
นะรวมถึงได้ขึ้นเครื่องไปด้วย
อ่า
นะหลวงปู่ไม่กลัวความสูง
กลัวไหม
อืม
จะอยู่ข้างบน
อืม
ก็ตาย
โอ้
จะอยู่ข้างล่างก็ตาย
เข้าใจอืม
บางคนกลัวจนนอนอยู่บ้านตาย
อืม โอ้ <laughs> นอนเฉยๆเนี่ยนะเออ
แล้วจะเอาอะไรกับความตายอ่ะมันเป็นของแท้
เออ มันเป็นของแท้ดังนั้นเนี่ยหลวงปู่ไม่กลัวหรอก
ไม่กลัวทั้งอย่างเลย
แต่แต่ตอนนี้หลวงปู่เวียนหัวอยู่
ตอนนี้ยังเวียนหัว ไม่กลัวแต่เวียนหัวอยู่
เวียนหัวอยู่พอขึ้นเครื่องไปลงมาก็เวียนหัว
เออ
นะฮะเอาแล้ววันนี้หลวงปู่นะโอ้นะ
คนดูเยอะ
นี่คนดูเยอะเลยยังไม่ลดเลยหลวงปู่นะ
อ่าอ่า อ่าอ่า
นะแต่ว่านะอะไรนะ โอเคนะฮะหลวงปู่หลวงปู่มีอะไรที่จะสอนกับญาติโยมหลวงปู่ตอนเนี้ย
อ่า ก็ เจริญพรญาติโยมอ่าผู้ที่ได้ฟัง
อืม อืม
อ่า ได้ดูที่ที่ของอ่าอ่าเขาไลฟ์สดออกไป
ครับ อืม ครับ
กูเองกูเอง
อืม
ด้วยความ สัตย์จริง
ครับ
กูเกิดมา
อืม
กู ได้ลงไปทั้งหมดว่าขอเป็นผู้ให้ผู้ให้มากให้น้อย
อืม ครับ
ก็ขอให้เป็นผู้ให้บางที
อืม อืม
การให้ของปู่
ครับ
ก็ไม่ถูกใจทุกคน
อืม
อ่าบางทีการให้ของปู่ก็อาจจะถูกใจบางคน
อืมครับ
เพราะฉะนั้นหน้าที่ของปู่
อืม
หน้าที่ของปู่ไม่ต้องมาชื่นชมหรือไม่มาส่งเสริมอะไรปู่ปู่แต่ปู่ขอส่งเสริมในด้านพลังจิตพลังใจให้ให้ญาติโยมผู้ที่ดู
อืม
อ่า YouTube ของท่านเนี่ย
ครับ
ให้มีความสุข
อืม
อ่าต้องการให้คุณโยมทั้งหลายที่กำลังทุกข์กำลังเดือดร้อน
ครับ
อ่าอยากจะให้เทพเทวดาอยากจะให้ครูบาอาจารย์ที่พวกเรากราบไหว้บูชา ช่วยหนุนช่วยนำให้พวกเราพ้นจากความเป็นทุกข์
ครับ
คนเราในเมื่อหมดทุกข์แล้ว ในชาตินี้ ทำอะไรก็ได้อยู่ตรงไหนก็สบาย การที่เราจะพ้นทุกข์นั้น ถ้าเรา ขาดสติขาดปัญญาหรือไม่ศึกษาหลักธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ทุกข์จนตายสุขจนตายด้วยกันทุกโลกทุกนามนั่นเอง
ครับ
วันนี้ก็ขออำนวยอวยชัยอวยพรทางคณะ YouTube และ เพื่อนพ้องน้องพี่คนไทย ชาวพุทธทุกคน
ครับ
กูอยากจะให้ ทุกท่านทั้งหลายที่ชมอยู่หรือท่านทั้งหลายที่มาที่สำนักสงฆ์หลวงปู่โชค ผู้ขออำนวยอวยชัยอวยพรให้ท่านทั้งหลายชาวพุทธของเราจงประสบพบแต่ความสุขความเจริญ ปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใด ปรารถนาแล้วไม่ผิดธรรมผิดวินัยผิดกฎหมายบ้านเมืองปู่โชค ขอให้ทุกท่านจงเจริญรุ่งรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไปทุกท่านทุกคนเทอญ เจีย เจียเจียเจียบายทึกเจีย สิบดีเก้าดีสิบดีเก้าดีปู่ให้มั่งปู่ให้มี ปู่ให้อยู่ดีปู่ให้กินดีตลอดปีและก็ตลอดไปทุกท่านทุกคนเทอญ
ครับนะท่านอยู่กับรายการพระดีเกจิดังกับผมนุชาทรงศิรินะครับวันนี้อิ่มนะครับนะในนะบทสัมภาษณ์ผมมีความรู้สึกว่านะหลวงปู่มีของจริงๆนะครับนะท่าน สิ่งที่ บอกได้ก็คือ การให้นะให้ยิ่งใหญ่เสมอซึ่งท่านเน้นตรงนั้นนะครับนะก็กราบนมัสการขอบพระคุณหลวงปู่โชคอุตตโมสำนักสงฆ์หลวงปู่โชคนครราชสีมานะครับศิษย์สายตรงหลวงปู่สวงวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ขอบคุณที่แสดงความคิดเห็นขอบคุณที่อยู่เป็นเพื่อนกันนะครับนะกราบลาไปก่อนด้วยเวลาเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ